สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Money App นะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่ในแอปพลิเคชันหารายได้เสริมนะครับ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป้าหมายนะครับของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เป้าหมายของผมนั้นก็คือนะครับทุกแอปที่หามาแล้วก็ทุกแอปนะครับที่ใช้งานนั้นก็คือผมก็ตั้งไว้ประมาณว่า ต้องทำรายได้นะครับผมจะต้องทำรายได้ ให้ได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ภายใน หนึ่ง ปีนะครับผมนะหมายความว่ายังไง หมายความว่านะครับผมนะคือถ้าหากว่าผมมีนะครับ อ่าสิบแอปนะครับอ่าผมก็จะมีเงินเก็บนะหรือเป็นรายได้เสริมนะครับของตัวเองจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะก็คือต่อปีอันนี้นะครับที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องทำรายได้ หนึ่งพัน บาทภายใน หนึ่ง ปีของแอปนั้นๆนั่นเองนะครับผมนะแล้วนะครับเรามีเวลานะครับออยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับหรือตก ถ้าเป็นเดือนก็คือ สิบสอง เดือนใช่ไหมก็อันนี้นะครับถ้าเป็นแอปแนวแบบสอบถามทุกคนนะ บางคนคือเล่นไปไปประมาณ สิบ แอปทุกคนนะแล้วก็ สิบ แอปนี้ ได้ไปนะครับมากกว่า หนึ่งพัน ทุกคนนะ ก็อ่ะถ้าหากว่าเรามีทั้งแอปแบบสอบถามแอปโหลดแอปเล่นเกมพวกนี้ถ้าแอปโหลดแอปเล่นเกมถ้าเราเล่นทั้งหมดนะก็คือเป็นรูปแบบทั้งหมดของการเล่นเนาะ ก็จะได้มากกว่า หนึ่งพัน ทุกคนเนาะ สมมติว่าเรามีทั้งหมด ยี่สิบ แอป หรือ ยี่สิบ เว็บไซต์ทุกคนนะก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะ สองหมื่น บาทนี้เราสามารถนำไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวนะครับเพื่อ ชาร์จแบตตัวเองหรือ จะนำไปต่อยอดในการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ ผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่ผมได้รีวิวในช่องนี้ประมาณ สองสาม คลิปแล้วทุกคนนะเพราะว่าแอปที่ผมรีวิวในช่องนี้นะคือเป็นช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ผมจะเน้นแอปที่มันจ่ายเงินได้จริงๆเลยทุกคนเนาะเพื่อนๆที่สามารถที่จะดูคลิปแล้วก็แอปไหนที่ผม แนะแนวแนะนำไปนั้น แอปนั้นคือมันทำรายได้ได้จริงนะครับแล้วก็ ทำรายได้นะครับผมนะคือเป็นหลักพันบาทที่มันสามารถทำได้จริงแต่เน้นย้ำว่า คุณก็ต้องทำตามที่ทางแอปเขาแนะนำไว้ด้วยอย่างเช่นแอปนี้ Attapoll เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีช่องทางการหารายได้อันนี้สำคัญเลยนะครับเป็น ปัจจัยสำคัญของการหารายได้เสริมของแอปทุกแอปแล้วก็ทุกเว็บไซต์ ที่เป็นสายฟรีนะครับอ่าแล้วก็ ไม่รวมกับ งานฟรีแลนซ์นะ ไม่รวมกับงานฟรีแลนซ์นะครับ อันนี้คือเป็นแอป หาคะแนน แล้วก็นำคะแนนที่เราได้รับมา ถอนเป็นเงินนะครับ ส่วนแอปนี้ก็คือเขาจะคิดเป็น rate เงินเลยทุกคนนะว่าถ้าทำงานนี้เสร็จเราก็จะได้เงินเท่านี้ ถ้าทำแบบสอบถามนี้เสร็จเราก็จะได้เงินเท่านี้ เหมือนอันนี้คือถ้าทำแบบสอบถามอันนี้เสร็จจะได้ไป ศูนย์จุดสี่ บาท ถ้าทำงานนี้ก็คือแบบสอบถามอันนี้เสร็จจากค่ายทูโรนาจะได้ไป สามสิบสอง บาทนะครับ อ่า สามสิบสองจุดห้า บาทเนาะ เดี๋ยวผมจะลองทำหนึ่งงานเนาะก็คือ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ นี่ทุกคนนะผมก็ทำเสร็จแล้วเมื่อกี้ทุกคนได้มา ศูนย์จุดสี่ บาทนี่ทุกคนนะ ก็มันประมาณนี้เลยนะครับ ตัวอย่างของการที่เราหารายได้เสริมจากแนวแบบสอบถามทุกคนเนาะ เอ่อต่อไปคือแนวเกมนะครับ แนวเกมจะใช้เวลานานกว่า เพราะว่าอย่างเช่นเกมนี้ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทใช่ไหมทุกคนนะ ก็เขาให้เราประมาณ สี่สิบ วันนะ ก็คือต้องทำเสร็จภายใน สี่สิบ วัน แล้วก็ทำอะไรบ้าง อ่ะนี่คือเงื่อนไขของเขาต่อนะครับ ก็เริ่มเล่นเป็นเวลา สามสิบ วินาที บรรลุระดับเลเวล สิบเอ็ด ภายใน เจ็ด วัน อ่ะนี่ทุกคนคือเงื่อนไขพวกนี้ มันจะทำให้เรา หนึ่ง กดดันนะ เผื่อว่าเราไม่ว่างจริงๆนะ อันนี้ย้ำว่าเป็นรายได้เสริมเนาะ ถ้าเราไม่ว่างนะจริงๆแล้วก็ทำไม่สำเร็จนะ เราก็อดได้ตังค์ทุกคนนะ แล้วก็บางอันก็คือต้องมีการลงทุนด้วยคือซื้อนะครับ อ่า ซื้อบัตรรายเดือน ซื้อบัตรผ่านตลอดชีพทุกคนนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคืองาน task ก็คืองานสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ สมัครสมาชิกของแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าเขาต้องการ user นะครับ อ่า ถ้าเป็น task ส่วนใหญ่คือ เขาต้องการ user นะ ถ้าเป็นเกมส่วนใหญ่คือเขาต้องการทั้ง user แล้วก็ให้ทำภารกิจ เล่นเกมนะครับ ส่วน task คือส่วนใหญ่คือจะให้เราสมัครสมาชิก อ่า นี่ทุกคนเห็นไหมลงทะเบียนแอป อันนี้ก็อ่าติดตั้งแล้วก็เปิดตัวก็คือเล่นแอปพลิเคชัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดตั้งอ่าก็คือ task ส่วนใหญ่คือจะเป็นแนวของการโหลดแอปพลิเคชันสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะครับ ต่อมาคืองาน invite and earn คือการเชิญเพื่อนทุกคนคือเหมือนกับว่าเขานะครับแอปพลิเคชัน Attapoll ต้องการให้เราเราเองนะที่เล่นแอปนี้อยู่ ไปเชิญนะไปหา user นะครับ ก็คือเขาต้องการ user โดยที่ว่าจ้างเราให้ค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็คือว่าเป็นงานเป็นงานอ่าจ้างนะงานจ้างเราให้เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนมาเล่นแอปนี้แล้วก็ทำรายได้จาก survey นะครับ นี่ทุกคนนะทำรายได้จาก survey เราก็จะได้ค่าคอมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็ถ้าเราอยากทำงานนี้นะก็คือกด copy link นี้นะครับ แล้วก็ ไปแชร์นะไปทำการตลาดได้เลยนะ ไม่จำเป็นที่เราต้องทักแชทเพื่อนทุกคนนะ เพราะว่าบางทีนะครับเพื่อนก็มีงานของเขาแล้วแล้วก็เขาไม่ได้ยุ่งอะไรนะก็คือมีเคสอยู่แล้วนะก็คือคนที่ไปเชิญเพื่อนแล้วก็สุดท้าย เพื่อนนะครับผมคือไม่คุยกับเขาทุกคนนะคือเสียเพื่อนไปเนาะฉะนั้นก็ เราไปหาคนที่ต้องการหารายได้เสริม อย่างเช่น ไปที่ตามเว็บบอร์ดหรือ เอ่อ Facebook นะครับ ก็จะมีกลุ่มนะ มีกลุ่มเฉพาะชุมชนเฉพาะเช่นเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ หารายได้เสริมหาเงินระหว่างเรียน หาเงินระหว่างทำงานพวกนี้เราไปทำนะครับ เราไปทำด้วยการโพสต์นะ ก็คือคนพวกนี้นะครับ เขามีจุดประสงค์เป้าหมายคือต้องการหาเงิน ก็เหมือนกับเรานะที่เรานั้นหาเงินอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่ไปโพสต์แนะนำเขาได้เนาะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะสำหรับคนที่ต้องการแนะนำเพื่อนคือต้องบอกคนที่เราเชิญเพื่อนด้วยให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะครับ ที่เมนูโปรไฟล์นะครับ นี่ทุกคน แล้วก็ไปที่ว่า enter invite code นะครับ นี่ทุกคน ใส่ของเราเลยนะ วี เจ วาย ซี บี อันนี้คือรหัสของผมนะ ซึ่งระบบบอกว่าต้องใส่ภายใน เจ็ด วันด้วย ไม่งั้นก็คือเขาจะไม่นับว่าเราเชิญนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นก็ต่อเมื่อ เขาคนนั้นเพื่อนคนนั้นไปทำแบบสอบถามทุกคนนะ from every survey your friend complete นะคือทำแบบสอบถามแล้วก็ต้องสำเร็จด้วยคือต้องผ่านด้วยนะถามว่าทำแบบสอบถามแล้วก็ไม่ผ่านก็ไม่ได้รับในส่วนของรายได้นะครับอ่าวันนี้ก็มีอีกหนึ่งงานนะก็คือ ยี่สิบสาม บาททุกคนนะ ก็ไปเลยกันได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการถอนเงินก็คือมาที่คำว่า wallet นะครับ การถอนเงินตรงนี้นะครับ มีทั้งในส่วนของ Skrill นะครับ แล้วก็ Donate แล้วก็ shopeepay Grab แล้วก็คูปองของ Starbucks นะ Laser Go Lazada นะครับ Lotus Central Group ก็อย่างเช่น Central Group Lotus Lazada อะไรอ่า Laser Go นะครับ Starbucks Grab อันนี้คือเอาไว้ใช้บริการเลยเนาะ ส่วน shopeepay นะครับ เอาไว้ใช้บริการก็ได้ หรือจะทำการโอนเข้า wallet ไว้ซื้อของก็ได้ หรือจะโอนเข้าบัญชีของธนาคารของเราก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็คือให้เราโอนถอนนะเข้า shopeepay ก่อนนะครับ แล้วก็อ่าเมื่อเราถอนไปปั๊บนะเข้าบัญชี shopeepay ของเรานี่ทุกคนนะ อ่าแล้วก็จากนั้นนะเราก็ค่อยโอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะโอนอีกทีหนึ่งเข้าบัญชีของธนาคารอีกทีหนึ่งทุกคนนะ ก็จะมีโอนนะเข้าบัญชีของธนาคารอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Shopee ไม่ใช่เลย Attapoll นะครับ ประวัติของผมนี่ทุกคนนะก็ถอนไปเดือนนี้นะครับ อยู่ที่การหนึ่งครั้งนะสองร้อยบาทเนาะก็ถ้าผมตีเมื่อกี้คือตีเป้าหมายเมื่อกี้อยู่ที่ หนึ่ง ปีอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งพัน บาทเนาะก็ถ้าหากว่าผมสามารถทำได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาทเนาะ ก็จะได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนไอ้ต่อปีทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้นะครับถามว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์การดาวน์โหลดลิงก์การสมัครสมาชิก อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android และก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับ